ตัวนี้ช่องน้ำยานะพี่นะ
ครับ
ฝั่งซ้ายใส่น้ำยาซักผ้า
ครับ
ตรงกลางใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มปกตินะพี่นะทางนี้ไม่ต้องไปใส่อะไรเป็นร่องน้ำร่องน้ำจะวิ่ง2ช่องแต่หลักๆก็ให้ใส่ทางซ้าย
ครับ อืม ครับ ครับ
น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับตรงกลางฝั่งนี้ใส่น้ำยาซักผ้า
ครับ
ซ้ายน้ำยาซักผ้าตรงกลางน้ำยาปรับผ้านุ่ม
ครับ
นะครับ
ห้ามเกินตรงนี้
ถูกต้องห้ามมิกเขาใช่พี่
ครับ
เสร็จแล้วปุ๊บ เปิดเครื่องก็ปกติพี่ดึงฝาออกมาปกติแล้วก็ปิดเข้าไป
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ล็อก
อืม
ทีนี้เปิดเครื่องกับปิดเครื่องอยู่ที่ปุ่มเดียวกันคือตรงนี้ด้านบนตรงนี้เป็นปุ่มวงกลมแล้วมีขีดตรงกลาง
ครับ
กดค้างไว้ประมาณ3วิ
ครับ อืม
พอเสร็จแล้วเราสามารถกดเลือกโปรแกรมในการซักได้เลย
ครับ
เห็นไหมครับเราจะโปรแกรมไหนเมื่อกี้ภาพพี่น้อยเราเอาโปรแกรมด่วนก็ได้
ครับ
พอได้โปรแกรมเสร็จปุ๊บใช่ไหมพี่กดสตาร์ทตรงนี้
อืม ครับ อืม
ปุ๊บเดี๋ยวพี่รอระบบน้ำเขาลง เครื่องพี่ก็จะซักแล้วก็รันระบบอัตโนมัติเลย
อืมน้ำลงแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้
ดึงดูได้พี่
แล้วทีนี้ผมมาเติมทีหลังได้ไหม
ได้ครับพี่จะเติมที่หลังก็ได้หรือเติมก่อนก็ได้
เดี๋ยวผมจะไปเอาอีกบ้านหนึ่งมาเติม
ใช่พี่ใช่ครับ
อืมจะเช็คดูก่อนว่าน้ำรั่วเปล่านะ
ใช่พี่ เนี่ยน้ำ พอเวลาน้ำมันหยุดแล้วอ่ะเนี่ยพี่ดูน้ำ
ครับ อ่า
เนี่ยอันนี้น้ำนะครับถ้าน้ำมันหยุดแล้วเครื่องเริ่มการปั่นนะ
อ่า ครับครับ
รั่วไม่รั่วอยู่ที่ซีลด้านหน้า
ครับ
นะครับเดี๋ยวรอระบบน้ำหยุดพี่
อืมแล้วงี้ผมสามารถเติมน้ำยาซักผ้าได้เมื่อไหร่
อะไรนะฮะ
ถ้าผมเดี๋ยวผมจะมาเติมน้ำยาซักผ้าเนี่ย
จะมาเติม
ผมก็ เดี๋ยวผมก็มาเติมได้เลยฮะ
ได้พี่แต่เวลามันน้อยเราซักเร็วไป
อ๋ออันนี้ซักเร็ว
แต่ถ้าพี่จะเป็นชั่วโมงอ่ะเราสามารถมาเติมที่หลังได้แต่นี้เราแค่ลองระบบ
อ๋อ อ่าลองระบบ
หรือไม่เป็นไรอันนี้มันซักเสร็จแล้วนะพี่ค่อยมาซักอีกรอบก็ได้ลองระบบดูใหม่
อ่า อ่าอันนี้ลองระบบไปเฉย
ใช่ครับ
ลองว่าไม่รั่วอ่ะสมมติผมไม่ผมจะหยุด ผม
นี่จะหยุดเครื่อง
หยุดเครื่อง
พี่กดสตาร์ทตรงนี้
ลองแล้วเดี๋ยวผมเริ่มใหม่ โอเคอันนี้ก็คือหยุดอันนี้คือหยุดชั่วคราว
พอ ใช่ครับ
อืมถ้าเกิด
ถ้าพี่จะเอามาใส่พี่ก็มาใส่
หมอมาใส่เลย
ใช่แต่มันจะทิ้งระยะไม่เกินจาก
อื ม ครับแล้วถ้าอบเหรอครับ
อะไรนะฮะ
ถ้าสมมติจะอบด้วย
ถ้าจะซักและอบด้วยพี่ต้องเลือกโปรแกรมตัวนี้
ครับ
ซักและอบ
ครับ อืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
แต่อันนี้เราแค่ซักธรรมดาเราลองแค่ระบบ
อืมลองระบบก่อน
แต่ถ้าซักจริงๆพี่ก็มาเลือกซักและอบ
อืม
ซักและอบแห้งเลยโดยตรง
ครับ
ใช่พี่เท่านี้แหละครับก็ไม่มีอะไรเจ้ที่เหลือก็เป็นโปรแกรมการซักธรรมดา
อืม ได้เดี๋ยวผมไปศึกษาใน YouTube เอา
ใช่พี่ ซักอบอ่ะจะมีแค่โปรแกรมเดียวเท่านั้นคือ wash dry ตัวนี้
อืม
แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือซักปกติแล้วเอามาอบอย่างเดียว
อืม
ต่างหากแยกกันออกไปเลยพี่
แยกไป อย่างอื่นก็แทบไม่ได้ใช้อะไร
ตัวนี้ก็เป็นการซักปกติพี่
อืม
แต่ส่วนมากเขาก็ที่ซื้อรุ่นนี้ก็จะเป็นตัวนี้
ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่ไม่กี่อย่าง
เป็นแค่2ตัวนี้เองพี่ 3ตัวกับตัวนี้ซักเสร็จแล้วแล้วก็มาปั่นหมาดอีกสักรอบนึง
อืม อืม
ปั่นหมาดอีกสักรอบนึงเสร็จแล้วก็มาอบเลย
อืม
ใช่เนี่ยแหละครับก็คือปกติของตัวเครื่อง
อืม
ใช่พี่
อันนี้ไม่เกี่ยวอะไร
ไม่เกี่ยวอะไรครับตัวนี้เป็นการอบเป็นการโปรแกรมใช่ถ้าพี่เลื่อนปุ๊บอะโปรแกรมมันก็เปลี่ยนไปเลย
อันนี้ อ๋อก็มีเหมือน อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
พี่จะมาซักตอนนี้ไหมหรือพี่เอาลองระบบยาวไปเลย
อ๋อ
ซักแล้วอบไปเลย
อืม อืม
แล้วพี่ค่อยมาใส่น้ำยาเอา
อืม
เนี่ยกดได้
อ๋อเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนแล้ว
ถูกต้องเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวพี่ค่อยมาใส่น้ำยาก็ได้
อืมแต่ส่วนใหญ่เวลาก็ประมาณนี้จะใส่แค่ไหนมันก็เวลานี้
ถูกต้อง เดี๋ยวเขาจะเพิ่มของเขาเองจะบวกลบเขาเอง
อ๋ออ๋อมันรู้ของมันเอง
ถูกต้องแต่คือเวลาของเขาอาจจะอยู่ที่ระดับนี้เลยเซตของเขาปกติ
อันนี้อ่ะ อืม อืมเดี๋ยวเวลามันจะเปลี่ยนอีกทีเหรอ
อันนี้คือเวลาหลักๆที่เขาตั้งไว้ให้เลยจะอยู่ที่ประมาณนี้ใช่ครับแต่ถ้าจะเปลี่ยนก็คือเป็นระบบ
อ๋อครับ
AI
อืม
ใช่ครับ
งั้นผมจะหยุดก่อน
พี่หยุด
เดี๋ยวเอาน้ำยามาใส่ อ๋อ
ใช่
แล้วงี้ผม จะเอาน้ำออกได้ไหมจะลองน้ำออก
อะไรนะฮะ
อยากจะลองเอาน้ำออกก่อนนี้ได้ไหม
แต่ลองเอาน้ำออกตัวนี้มันไม่มีการระบายตัวนี้ไม่มีการระบายพี่มันไม่มีระบายน้ำออกมันมีแต่การ
เออมันมีไหม <laughs> อ๋อ อ่าแบบเสร็จแล้วอ่ะ
อะไรนะฮะ
สมมติเราไม่เอาแล้วเราหยุดจะหยุดซักแล้ว เราจะเอาผ้าออกแล้วตอนเนี้ย
ถ้าผ้าออกมันมีระบบน้ำพี่ใช่มันมีระบบน้ำอ่ะเครื่องจะไม่เปิดคลายล็อกออกให้
เออ นั่นแหละ อ๋อเหรอ
เพราะเซ็นเซอร์เขาจะล็อกของพี่เนี่ยมันไม่มีตัวระบายน้ำออก
อืมถ้าสมมุติผมจะรีบไปธุระเงี้ยผมอยากจะเอาผ้าออกมาแล้วเงี้ยทำไงครับ สามารถเสร็จแล้วอ่า
มีวิธีเดียว พี่ต้องเปิดตรงนี้แล้วให้ระบายน้ำออกให้หมด
อ๋อเหรอโอ้โห
ใช่ มีวิธีเดียวพี่ดูมันไม่มีระบายน้ำออก
อืม
มันมีแต่การปั่นหมาด
อ่า
ปั่นหมาดก็คือมันไม่มีน้ำแล้วเขาจะปั่นออกให้ปั่นจากตัวผ้าแต่ระบบมีน้ำแล้วเนี่ยมีทางเดียวพี่ตรงนี้
อืม อืม อืม
พี่ต้องเดนออกอย่างนี้อย่างเดียวไปดึงเอาถังมาลองเลย
โอ้โห
แล้วก็ดึงออกอย่างเดียว
อืมเนี่ย
เพราะรุ่นนี้ไม่มีการระบายน้ำออก
สมมุติผมรู้สึกว่ามันซักเร็วเกินไปเงี้ยผมอยากจะเสร็จ มันลดเวลาอะไรไม่ได้เหรอ <laughs> 1 นาทีพอเงี้ย
อ๋อ เร็วสุดคือนี่พี่ด่วน15 นาที
เหรอ
ตัวนี้เป็นมาตรฐานเซตตามเวลาของเขา
อืม อืมอ่าสมมติด่วน 15 นาทีเดี๋ยวผมมาซักใหม่
ใช่
ผมอ๋อไอ้ตรงนี้กดไม่ได้ถูกไหมต้องมากดตรงนี้โอเค
ไม่ได้ไม่ได้พี่ 15 นาที
อ่า 15 นาทีลดไม่ได้ลดไม่ได้ละ
ถูกต้องฮะ
อืม
อันนี้คือมาตรฐานของเขาเลยเขาตั้งมาให้
ครับ อืมงั้นก็ซักด่วนไปก่อน
ถูกต้องครับ
ปุ๊บแล้วครับ
แล้วก็กดสตาร์ทตัวนี้พี่ใช่
กดสตาร์ทโอเค อันนี้15 นาทีปุ๊บเดี๋ยวน้ำมันก็ออกมา
น้ำมันจะรีดทิ้งไปเอง
อ๋อโอเค
แล้วหลังจากนั้นพี่ก็ค่อยมาซักอีกรอบหนึ่งก็ได้
อืมใช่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 
ใช่แต่ถ้าพี่อยู่ในเนี้ยแล้วถ้าพี่จะเปิดเอาฝาออกเนี่ย น้ำพี่ท่วมห้องแน่นอนเพราะมีระบบน้ำ
อืม อืม
เขาจะระบายน้ำก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่เขากำหนด
อืมมันน่าจะปรับได้นะ
ตัวนี้ fix เวลามาให้
จะเอาแค่5 นาทีพอไง
ถูกต้องฮะ
อื
5 นาทีอ่ะ
ม
ถ้ามันปรับได้อ่ะพี่ระบบพี่ก็รวนอยู่ดีอ่ะเพราะระบบน้ำยาพี่ไม่จ่าย
อ่ารวน อืม
ระบบน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่จ่าย
เออ
การซักไม่จ่ายเพราะเขามีเวลารอบของเขาเวลาการจ่ายน้ำยาเซ็นเซอร์
อืม อืม
ใช่พี่ เนี่ยครับก็ปกติพี่ไม่มีอะไร
อืม
พอให้มันซัก test ระบบไปก่อนพี่แล้วพออีกทีหนึ่งพี่ก็เอาน้ำยามาใส่แล้วก็มากดไอ้ตัวที่
ครับ เขาบอกมันจะเหม็นกลิ่นยางใช่ไหมช่วงแรกไอ้รุ่นเนี้ย
ซักหน้าอก เหม็นพี่เหม็น ยางเหม็น
อ่า ซักไปสักพักหนึ่ง10รอบ
ถูกต้องใช่ไม่ถึง10 รอบหรอกพี่สองสามรอบเอาน้ำยาซักไปเนี่ยมันก็หาย
อืม อืม
มันจะเหม็นตอนช่วงอบอะพี่ของใหม่ๆอะมันจะอบเท่านั้นพี่มันจะมีกลิ่นอับๆหน่อย
โอ้ อืม เป็นเกือบทุกยี่ห้อใช่ไหม
เหมือนกับทุกยี่ห้อพี่ไม่มียี่ห้อไหนไม่เหมือนกัน
อ่า อืม
ใช่พี่เนี่ยแหละครับเท่านี้แหละพี่
ครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ใช่ครับพี่ครับ